ให้เราเปิดมาดูด้วยกันนะคะในหนังสือเอเฟซัสบทที่หก หลายท่านเคยอ่านในหนังสือเอเฟซัสบทที่หกมาแล้วนะคะซึ่งในบทที่หกได้แบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันนะคะได้พูดถึงในช่วงแรกก็คือเรื่องของการเชื่อฟังและความรัก ซึ่งถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเราจำเป็นที่จะต้องรู้จักเชื่อฟังกันและกันจะต้องนบนอบต่อบิดามารดาจะต้องแสดงความรักนะคะแต่ในส่วนที่สองได้พูดในสิ่งที่หลายๆคนชอบอ่านชอบฟังด้วยเหมือนกันก็คือเรื่องของยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญนะคะ ไม่ใช่เพื่อที่เราจะออกไปทำตัวแปลกๆอะไรแต่เราจะต้องเรียนรู้เอาไว้เพื่อที่เราจะรู้ว่า ทั้งชีวิตของเราควรที่จะประดับด้วยอะไรบ้าง ชีวิตของเราควรที่จะเติมควรจะแต่งควรจะเสริมเข้าไปด้วยอะไรนะคะ ในข้อสิบสามได้พูดเอาไว้ย้อนไปดูตั้งแต่ข้อสิบเลยแล้วกันนะคะ ข้อสิบบอกว่าสุดท้ายนี้ขอท่านจงมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าในฤทธิเดชอันมหันต์ของพระองค์ ผู้ที่เขียนได้บอกเอาไว้แล้วนะคะว่าขอให้มีกำลังมากขึ้นในพระองค์ ในฤทธิเดชของพระองค์ข้อสิบเอ็ดบอกว่าจงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อจะต่อต้านยุทธอุบายของพญามารได้ นี่เป็นข้อพระคัมภีร์ที่บอกเอาไว้แล้วว่าให้เราต่อต้าน เราไม่จำเป็นต้องออกไปหาเรื่องต่อสู้อะไรเพราะอะไรคะ มารมันแพ้ไปแล้ว ตั้งแต่ที่พระเยซูคริสต์ได้เอากุญแจมาจากมันพระองค์เอาชนะมันมาเรียบร้อยแล้วดังนั้นทุกวันนี้เรายืนต่อต้าน เท่านั้นเองพระองค์มีชัยชนะไปเรียบร้อยแล้วเราไม่ต้องเหนื่อยเราไม่ต้องพยายามไม่ต้องไปบากบั่นไม่ต้องไปทำสงครามสู้รบอย่างยิ่งใหญ่อะไรทั้งนั้น ในเมื่อพระองค์ประทานชัยชนะมาให้เรียบร้อยแล้ว เราแค่ยืนต้านมันถ้ามันอยากจะพูดอะไร เราบอกไปในพระนามพระเยซูคริสต์แล้วใช้พระวจนะของพระองค์ในการไล่มันไปเหมือนกับที่องค์พระเยซูคริสต์ได้ทรงทำเมื่อมารมาผจญพระองค์พระองค์ตอบแค่ว่า มีบันทึกเอาไว้ว่า และพระองค์ก็กล่าวข้อพระคัมภีร์ดังนั้นไม่ต้องไปทำสงครามอะไรที่มันเหนื่อยยากลำบาก ไม่ต้องเหนื่อยพระองค์เหนื่อยให้เสร็จเรียบร้อยแล้วถ้าพระองค์ต้องการให้เราเหนื่อยขนาดนั้นพระองค์ไม่ต้องเอาชนะก็ได้พระองค์แค่มอบอาวุธให้แล้วบอกไปสู้กันเอาเอง ใครรอดก็เก่งไป แต่พระองค์บอกว่าทุกคนรอดพระองค์เอาชนะมาให้แล้วนะคะ ในข้อสิบสองบอกว่าเพราะว่าเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับเทพผู้ครองศักดิเทพเทพผู้ครองพิภพ ในโมหะความมืดแห่งโลกนี้ต่อสู้กับเหล่าวิญญาณที่ชั่วในสถานฟ้าอากาศ ไม่มีประโยชน์อะไรที่เราจะไปทะเลาะกับคนอื่นพระคัมภีร์บอกไม่ได้เราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดนั่นหมายถึงมนุษย์อย่างเราเราไม่สู้กับใครเราไม่ไปทะเลาะกับใครเราไม่ไปหาเรื่องกับใครเราไม่แบ่งฝากแบ่งฝ่ายไม่แบ่งก๊กแบ่งเหล่าเราไม่บอกว่านี่โบสถ์เรานั่นโบสถ์เขานี่คณะเรานั่นคณะเขาคนนี้ออกไปแล้วนั่นพวกเขานี่พวกเรา เราไม่ทำอย่างนั้นพระเจ้าสอนให้เราแสดงความรักกันและกันพระองค์สอนให้เราเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน พระองค์ได้บอกเอาไว้อย่างนั้นดังนั้นเราไม่ไปทะเลาะกับใคร เราอธิษฐานเผื่อแม้กระทั่งองค์พระเยซูคริสต์ คนที่ทำร้ายพระองค์พระองค์ก็บอกพระเจ้าอภัยเขาเถอะ เขาไม่รู้ตัวจริงๆว่าเขาทำอะไรนั่นขนาดทำกับกายของพระองค์เลยฆ่าร่างกายของพระองค์ แม้กระทั่งโจรที่อยู่ข้างๆพระองค์ก็อภัยให้แม้กระทั่งคนที่ทำผิดบาปต่อผู้อื่นพระองค์อภัยให้ ที่ยิ่งกว่านั้นพระองค์อภัยให้กับคนที่ทำบาปกับตัวพระองค์เอง ดังนั้นเราไม่ได้มีเหตุขัดเคืองอะไรกับใครเราอภัยให้กับเขาได้เรารักเขาดำเนินในความรักเราอย่าแบ่งพรรคแบ่งพวก พระเจ้าบอกว่าพระองค์เกลียดสิ่งนู้นสิ่งนี้แต่สิ่งหนึ่งที่พระองค์เกลียดที่สุดพระองค์บอกว่าเกลียดการที่พี่น้องหว่านความแตกร้าวระหว่างกันและกันพระองค์ไม่ชอบที่เราจะไปบอกว่ารู้ไหมที่นั่นเขาเป็นอย่างนั้นที่นี่เขาเป็นอย่างนี้ คนนั้นเขาเป็นอย่างนั้นคนนี้เขาเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะไปตัดสินใครไม่ใช่หน้าที่ของเราที่จะเอาเรื่องของใครมาเล่านะคะ ในข้อสิบสามบอกว่าเหตุฉะนั้นจงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าไว้เพื่อท่านจะได้ต่อต้านในวันอันชั่วร้ายนั้นและเมื่อเสร็จแล้วจะอยู่อย่างมั่นคงได้ นี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากเราจำเป็นที่จะต้องสามารถยืนหยัดอย่างมั่นคงบนโลกทุกวันนี้ได้เพราะว่าโลกทุกวันนี้สอนเราเกี่ยวกับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต่อต้านพระวจนะของพระเจ้า และบางครั้งเราไม่รู้สึกมั่นคงเพราะเรารู้สึกว่าทุกอย่างมันเกิดแช่นิ่งขึ้นมา แน่นอนการดำเนินในทางของพระเจ้าเราต้องการก้าวหน้าทั้งในชีวิตส่วนตัวและเราก็อยากเห็นพันธกิจของพระองค์อยากจะเห็นคริสตจักรของพระองค์ก้าวก้าวหน้าขึ้นเราอยากออกไปประกาศเราอยากจะทำงานเยอะๆเราอยากจะนำคนมาเชื่อพระเจ้ามากๆ แต่บางครั้งมันมีฤดูกาลที่ทุกอย่างไม่ได้ก้าวรุดหน้าอย่างรวดเร็วบางครั้งดูเหมือนนิ่ง และเราก็เกิดอาการประหม่าขึ้นมาและเรารู้สึกว่าเกิดอะไรขึ้น โบสถ์จะแย่หรือเปล่าชีวิตเราจะแย่หรือเปล่าเกิดอะไรแต่จริงๆแล้วบางครั้งเราต้องรู้จักยืนหยัดอย่างมั่นคงในช่วงเวลาที่มันสงบนิ่งอยู่ การยืนหยัดอย่างมั่นคงสำคัญไม่แพ้ไปกับการที่เราจะก้าวหน้าเพราะในบางครั้งบางเวลาการที่เรายืนมั่นคงจะสามารถทำให้เราก้าวรุดหน้าไปในอีกระดับหนึ่งได้ ถ้าเราไม่ยืนอย่างมั่นคงในช่วงเวลาที่เราหวั่นไหวเราก็ล้มลง เราสามารถที่จะ หลุดพ้นจากสิ่งที่เราเคยยึดมั่นจากสิ่งที่เรายึดถืออยู่พระคัมภีร์ได้บอกเอาไว้นะคะว่า เหตุฉะนั้นท่านจงมั่นคง โดยอะไรคะเอาความจริงคาดเอว คาดเอวตรงนี้นะคะไม่ได้เหมือนเข็มขัดในทุกวันนี้นะคะเข็มขัดทุกวันนี้มีเอาไว้เพื่อที่จะรั้ง กางเกงรั้งกระโปรงเอาไว้ หรือว่าเอาไว้สำหรับแฟชั่นแต่ในสมัยก่อนความจริงที่เปรียบเสมือนเข็มขัดตรงนี้มีเอาไว้เพื่อที่สมัยก่อนเขาจะเอาอาวุธแขวนเอาไว้ อาวุธทั้งหลายพระแสง จะเป็นดาบเป็นขวานเป็นอะไรก็แล้วแต่หลายๆอย่างอาวุธเขาจะแขวนเอาไว้รอบเอวตำรวจทุกวันนี้ก็เหมือนกันเอาไว้สำหรับมีกระสุนมีปืนมีอาวุธต่างๆเอาไว้เพื่อที่เราจะสามารถเอาไว้ใช้ในยามที่เราจำเป็นได้พระคัมภีร์บอกให้เอาความจริงคาดเอวเอาไว้เอาความชอบธรรมเป็นทับทรวงเครื่องป้องกันอก เราป้องกันตัวเองเอาไว้เพราะเรารู้ว่าเราเป็นผู้ชอบธรรมแล้วเราไม่ให้อะไรมาทำให้เราหวั่นไหว เราไม่ต้องกลัวว่าอะไรมันจะเสียดแทงเข้ามาในหัวใจของเราเพราะความชอบธรรมของพระองค์ปกป้องเราเอาไว้ และเอาข่าวประเสริฐแห่งสันติสุขซึ่งเป็นเหตุให้เกิดความพรั่งพร้อมมาสวมเป็นรองเท้า และพร้อมกับสิ่งนี้สิ่งทั้งหมดนี้จงเอาความเชื่อเป็นโล่ด้วยโล่นั้นท่านจะได้ดับลูกศรเพลิงของพญามารเสีย เรามีความเชื่อ และเราสามารถใช้ความเชื่อนั้นเป็นตัวที่ปกป้องเรา เมื่อเราใช้พระวจนะของพระเจ้าเดี๋ยวเราจะอ่านต่อนะคะได้บอกเอาไว้ว่าพระแสงของพระวิญญาณเราต้องถือเอาไว้พระแสงก็คือพระวจนะเราเอาไว้ต่อสู้ เมื่อตอนที่มารเข้ามาโจมตีองค์พระเยซูคริสต์พระองค์ได้บอกเอาไว้ว่ามีบันทึกไว้ว่า พระองค์ใช้พระแสงพระองค์ใช้พระวจนะของพระเจ้าในการสู้กลับไป พระองค์ไม่ต้องไปตะโกนภาษาแปลกๆใส่มาร ภาษาแปลกๆไม่ได้มีไว้เพื่อเอาไปสู้กับมาร พระคัมภีร์ได้บอกไว้ว่าภาษาแปลกๆมีไว้เพื่อที่เราจะจำเริญขึ้นเพื่อที่เราจะอธิษฐานเอาน้ำพระทัยของพระเจ้าออกมาไม่ใช่เอาไปสู้กับมารตะโกนไปมันก็ไม่สนใจพระเยซูคริสต์ไม่เคยใช้ภาษาแปลกๆสู้กับมารพระเยซูคริสต์ใช้พระวจนะซึ่งเป็นพระแสง สู้และพระองค์มีความเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นโล่ป้องกันพระองค์เอาไว้ เราสามารถทำเช่นนั้นได้เช่นกันนะคะจงเอาความรอดเป็นหมวกเหล็กป้องกันศีรษะและจงถือพระแสงของพระวิญญาณคือพระวจนะของพระเจ้า นี่คือยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าพระองค์ต้องการให้เราปกป้องตัวเองเอาไว้เสมอ เรามีหมวกเอาไว้ป้องกัน เรามีทับทรวงป้องกันอกเรามีโล่เอาไว้เรามีพระแสงแห่งพระวจนะ เรามี ความจริงคาดเอวเอาไว้และเราไปไหนมาไหนด้วยข่าวประเสริฐด้วยข่าวดี เราเดินออกไปเรานำข่าวดีไปหาคนอื่นเราไม่ได้ก้าวออกไปโดยการเอาข่าวร้ายหรือการไปต่อสู้ไปทะเลาะวิวาทกับคนอื่นพระเจ้าบอกความรักของพระเจ้าชักนำให้คนกลับใจเมื่ออยู่ในช่วงเวลาที่เรารู้สึกมันนิ่งๆเราต้องมั่นคง เราสวมยุทธภัณฑ์เอาไว้เราพร้อมที่จะปกป้องตัวเองพร้อมที่จะเอาความจริงนำออกไปเราก้าวออกไปด้วยความสันติสุขด้วยความรักของพระเจ้าและในช่วงเวลาที่เราสามารถมั่นคงได้อย่างนี้จะเป็นช่วงเวลาที่สำคัญมากเพราะว่าเราสามารถก้าวต่อไปได้อีกมาก งานของพระเจ้าจะก้าวไปได้เยอะเราไม่จำเป็นที่จะต้องเห็นทุกอย่างเกิดขึ้นเยอะแยะมากมายเป็นประจำตลอดเวลาบางครั้งเยอะมากก็เหนื่อยเหมือนกันพระเจ้าบอกจงนิ่งเสียและรับรู้ว่าพระองค์เป็นพระเจ้าในบางเวลาเราต้องรู้จักสงบนิ่งยืนอย่างมั่นคงเรามีพระวจนะเมื่อมีคนพูดว่าอย่างนู้นอย่างนี้ทำไมถึงไม่ไปเชื่ออย่างอื่นทำไมถึงยังยืนหยัดอยู่ในทางของพระองค์ เราเอาความจริงเหล่านี้เราเอาความเชื่อเหล่านี้ปกป้องตัวเราเองจากคำสอนอื่นๆจากคำพูดในแง่ลบในแง่ร้ายอื่นๆเรายืนหยัดมั่นคงเอาไว้เพื่อที่ เราจะสามารถแข็งแกร่งในทางของพระเจ้าเพื่อที่เราจะสามารถนำเอาความจริงความรักของพระเจ้าออกไปช่วยคนอื่นได้ดังนั้นในบางวาระในบางฤดูกาลชีวิตเราอาจจะดูนิ่งอาจจะดูเงียบแต่นั่นเป็นช่วงเวลาพิเศษที่เราจะได้ใช้กับพระเจ้าเป็นช่วงเวลาที่เราจะยืนอย่างมั่นคง เราจะสามารถก้าวต่อไป แผ่นดินของพระเจ้าจะรุดหน้าต่อไป เราจะสามารถดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้าอย่างมั่นคงได้ดังนั้นเราจำเป็นอย่างมากนะคะที่เราจะต้อง เอาพระวจนะของพระเจ้าเอาความชอบธรรมเอาความรอดเอาทุกอย่างที่พระเจ้าประทานไว้ให้กับเรา สวมเอาไว้กับเราเป็นประจำทุกวัน และเราไม่จำเป็นต้องทำตัวแปลกเราสามารถที่จะยืนหยัดได้อย่างมั่นคงโดยที่เรา เอาองค์พระเยซูคริสต์เป็นต้นแบบเป็นแบบอย่างดำเนินอย่างมีสง่าราศีเป็นตัวแทนที่ดีของพระองค์และเชื่อร่วมกันว่าทั้งในชีวิตส่วนตัวรวมทั้งในชีวิตของงานรับใช้ในคริสตจักรทุกอย่างจะก้าวสูงขึ้นจะก้าวหน้ามากขึ้นแผ่นดินของพระเจ้าจะขยายออกไปผ่านทางชีวิตที่มั่นคงของเราด้วยเอเมนไหมคะ ให้เราขอบคุณพระองค์ด้วยกันค่ะพระบิดาเจ้าลูกขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ที่ได้สอนให้เราได้รู้เอาไว้ว่าพระองค์ได้ทรงมียุทธภัณฑ์ทั้งชุดไว้ให้กับเราแล้วและไม่ได้มีไว้เพื่อที่เราจะออกไปสู้รบอะไรไม่ได้มีไว้เพื่อที่เราจะออกไปทะเลาะกับบุคคลใดมนุษย์คนใดแต่พระองค์สอนให้เรามีเอาไว้เพื่อปกป้องตัวเราเองและสอนให้เราได้ยืนหยัดอย่างมั่นคงให้เราได้ใช้พระวจนะของพระองค์เป็นพระแสงเพื่อที่จะสู้กับสิ่งที่เข้ามาต่อต้านเราเพื่อที่เราจะสามารถใช้ความเชื่อของเราเป็นโล่ปกป้องตัวเราจากสิ่งที่เทียมเท็จสิ่งที่ไม่ถูกต้องตามพระวจนะของพระเจ้าได้เราจะก้าวออกไปด้วยสันติสุขด้วยข่าวประเสริฐด้วยข่าวดีเราขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ทรงประทานความจริงเหล่านี้ให้เราได้รู้และเราเชื่อว่าชีวิตของเราจะสามารถดำเนินไปโดยถวายพระเกียรติและคำสรรเสริญแด่พระองค์ได้เราขอบคุณพระองค์และขอถวายโมทนาพระคุณพระองค์ในพระนามแห่งองค์พระเยซูคริสต์เอเมน